โอ้โห แปดศูนย์เก้า มันแทบจะพอดีเป๊ะเนาะ ก็โอเคนะครับ ผมขัดแค่ อ่ะดูได้เลยครับมาซูมมาเลย ซูมเข้ามาเลย โรตารี่นะจ๊ะ อือหือดูความใสของโรตารี่นะครับความใสของ ดี เอ นะครับมีความต่างครับ ธรรมชาติของโรตารี่คือทิ้งทิ้งใบเอ่อทิ้งรอยที่ใบนะครับธรรมชาติของ ดี เอ ไม่ทิ้งอะไรเลยแต่เป็นฝ้าเป็นฝ้าเพราะขัดไม่เกลี้ยงตัวนี้มีความเกลี้ยงมากกว่าแต่ทิ้งใบเพราะฉะนั้นครับมันขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้นะครับสำหรับใบนี้นะเฉพาะใบนี้เคส by เคสเลยนะ นะครับต้องใช้ผสมนะครับหลาย step แต่ละ step ต้องไม่หนักจนเกินไปนะครับ เยอะครับเยอะครับนี่แค่หน้าเดียวเกือบชั่วโมงโอเค calibrate จ้ะ ไปขัดจริงกัน
ที่ใช้สแกนกริดสองนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้แตะต้องและยังไม่ได้ขัดอะไรเลยนะครับและฝั่งนี้คือฝั่งที่เราใช้โรตารี่เป็นตัว ปรับผิวนะครับสังเกตได้เลยว่าจะมีฝ้ามีฝ้าจากใบขัดครับและใบขัดเราใช้เป็นเลเวลตัว hard อยู่แล้วนะครับเป็นโรตารี่หน้าสองนิ้วนะครับรอบเราใช้แค่เพียง สองพันห้าร้อย รอบนะครับ โอเค เรื่องของการเห็นผลนะแน่นอนใช่แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะโอเคครับ มาเดี๋ยวปรับให้ดูว่า ดี เอ ปรับแล้วเป็นอย่างไรครับผม
เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม SHOEI รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ retro จ๋าเลยนะครับ ดูผิวก่อนนะครับ สีบวมขึ้นมานะครับ แล้วน่าจะโดนน้ำที่มีค่าความเป็นกรดกัดสีนะครับ จึงส่งผลให้เป็นดวงแบบนี้นะครับ ลูบแล้วมีความสะดุดมือครับ มีความปูดขึ้นมา คือปูดนะ ไม่ใช่เป็นหลุมนะครับ จบแล้วหายเหนื่อยนะครับ ทำยากมาก พร้อมที่จะเปิดและบินอยู่ตลอดเวลาในการปรับผิว ตั้งแต่การล้าง ตั้งแต่การปรับผิว และตั้งแต่ ceramic coat ใช้ผ้าเช็ดหรือถู ยากทุกตรงนะครับ ไม่ง่ายเลยสำหรับโปรแกรม ceramic coat เจ้าใบนี้ แต่มากกว่านั้นของใบนี้คือเขาเข้ามาแก้ไขเรื่องนวม นวมหายเลยใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องนะครับทำนวมแล้วสร้างเขาขึ้นมาใหม่นะครับ ขออนุญาตนะ เราไม่สามารถมือเดียวได้นะครับ จ้ะ มาแล้วนะนะครับ นวมตรงแบบตรงปีของเขานะครับ หมวกใบนี้ผลิต แปดแปดอะจ้ะ แปดแปด เดือนเก้าวันที่ยี่สิบหก เห็นไหม แปดแปด เดือนเก้าวันที่ยี่สิบหก นะครับ จ้ะ ผมเกิด หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ น้องเกิด แปดแปด น้องอ่ะ เป็นน้องผมแค่ สี่ ปี หมวกใบนี้อายุ สามสิบหก ปีครับ ผมเชื่อว่าอายุมากกว่าหลายๆท่านที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ เพราะว่า <coughs> คือต้องเป็น เป็นคนเจนหลิวเต้าหัว เออ ถึงจะรู้จัก ถึงจะเล่นทัน ถึงจะมี detail แล้วก็มี มี story กับเขานะครับ สีเบจที่ตัวของนวมทั้งใบ ผมไม่มั่นใจนะ ว่าเป็นสีนี้มาจากโรงงานหรือเขาเลือน ผมไม่มั่นใจเลย แต่เลือนแบบนี้นะ ผมยอม เพราะโคตรสวย ดูดิ หมวกสีเบจอะ เขาเขาเลือนแบบมีสไตล์อะ คือเลือนเท่ากันทั้งอัน ไม่รู้ว่าเลือนหรือว่าเดิม ผม ผมขอพูดอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ดูแล้วกันนะครับ คือเลือนแบบมีสไตล์นะครับ ตัวนี้ที่ผมไม่แก้ไขเขานะครับ เพราะอย่างนี้ครับ ดูดีๆนะ เห็นโลโก้ SHOEI ป่ะ มันเดิมอ่ะ เราไม่ควรจะต้องไปแก้ไขอะไรเขากับสิ่งที่มันเป็นค่าความทรงจำคือ story ของเขาเนี่ยครับ คือเขา เพราะฉะนั้นครับ ให้เขาอยู่แบบนี้นะครับ ดู front ของ SHOEI เมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้ว คือ front นี้นะครับ แท่นวางหมวกอันนี้ครับ ผลิตมาไม่กี่ปีนี้หรอก แต่ front เดิม นี่คือ detail ของเขาจริงๆนะครับ ที่มีความ มีความกลม มีความมน มีอะไรที่เป็น เอกลักษณ์ชัดเจนประจำตัวของ SHOEI นะครับ ช่องลมพวกนี้นะครับ สวิตช์พวกนี้เนี่ยโอ้โหอายุไม่ไม่รู้เท่าไหร่อายุสามสิบหกปี คุณดูดิพลาสติกชิ้นนี้อายุสามสิบหกปี อยู่มาได้ยังไงก่อนนะครับ ไม่กรอบนะครับ นี่คือคุณภาพครับสามสิบหกปีนะครับ เรื่องของสีนะครับ มีข้อเสียก็คือคือน่าจะเคยวางกับ ที่ชื้นมานะครับ แล้วก็มีน้ำเข้าไปในใต้ชั้นสี คือน่าจะแฉะมาในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ ในการเก็บเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยผดๆนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คุณย้อนดูคลิปได้เลยนะครับ ผิวเขาไม่ใช่แบบนี้นะครับ นี่เราปรับแล้วปรับอีกแล้วค่อยทำและอันเนี้ยครับไม่มีเครื่อง แอล เอส อาร์ เจ็ดสิบห้า อี โดนตัวเขาเลยนะครับ เต็มที่เลยคือ flex flex สามนิ้ว แล้ว flex ต้องเป็นฟองน้ำนิ่ม และเคมีต้องนิ่มเท่านั้นนะครับ ถึงจะจบ ตัวนี้ต้อง mix กันระหว่าง ดี เอ แล้วก็โรตารี่ครับ นวัตกรรมในการขัดของเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วครับ เครื่อง ดี เอ ยังไม่เป็นที่นิยม ผลิตแล้วมีแล้วแต่ยังไม่เป็นที่นิยม สิ่งที่จะทำให้เขาลงได้ในเรื่องของริ้วรอย มันคือโรตารี่ครับ มันเป็นการย้อน ย้อนไปในเมื่อตอนนั้น นวัตกรรมเขาเป็นยังไง แล้วสมัยนั้นเขาขัดกันยังไงให้มันใส เพราะฉะนั้นเครื่องอะครับ ดี เอ มันเอาไม่ลง นี่คือเรื่องจริง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผม และเป็นการเรียนรู้ใหม่สำหรับผมด้วยนะครับ เอ่อ เคล็ดลับ ไม่มีนะ อันนี้ผมไม่ได้เรียกว่าเคล็ดลับครับ ผมผมผมใช้การสังเกตแล้วกันเนาะใช้วิธีคิดของคนกลุ่มนี้เหล่านี้แล้วกันเนาะว่าทำยังไงให้เขากลับมา restore คืนสภาพได้ประมาณนี้นะครับ ก็ติดในเรื่องของตรงพวกนี้แหละนะครับ Deep Scratch รู้อยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องอันนี้ครับเราเอาลงไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราแรงไปผมกลัวว่าสีเขาจะบินนะครับ แล้วก็แลกเกอร์เขาก็ไม่ได้เหลือเยอะนะครับ แต่ดูหยักดีๆนะ ผิวส้มคือยังมีให้เห็นนะครับ แต่จะแยกกันดีๆนะ ว่าผิวส้มหรือว่าสีเขาบวมดูดีๆนะ เพราะว่าบางที มันก็โดนหลอกเหมือนกันเนาะดูดีๆ ดูดีๆนะครับหยักพวกนี้มันไม่ใช่ผิวส้มนะครับ ผมมั่นใจว่า เเขาเหลือแลกเกอร์ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นครับ การ keep แลกเกอร์ให้ได้มากที่สุดครับ แล้ว ceramic coat ด้วย hard coat ลงไปนะครับ มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขานะครับ อืมแต่ก็ ดูเอาแล้วกันนะครับ หายเหนื่อยนะครับ ใบนี้ทำครึ่งเดือนนะครับ เพราะว่านวมอ่ะไม่สามารถที่จะ มันไม่มี pattern ให้คุณดูอะครับ คุณเปิดแต่ใน Google ครับ แล้วคุณต้องวัดสเกลเอาเองครับ การทำนวมอ่ะ คือมันต้องวัดว่า ใช่หรือยังพอหรือยังวัดเสร็จแล้วลองใส่ลองสวมดูครับว่า feeling คือได้ไหม แล้วเราเองก็ไม่เคยสวมหมวกแบบนี้ พอเราทำเราก็ต้อง fitting กับตัวเราเอง แล้วเราก็ย้อนดูว่ามันประมาณนี้สเกลต้องประมาณนี้หมวกไซส์นี้ต้องอยู่แค่นี้ความหนาต้องแค่นี้ วัสดุที่ใช้ต้องระบายอากาศได้ดี รายละเอียดไปหมด มันมีรายละเอียดไปหมด หมวกกันน็อกนะครับ มันไม่ใช่แค่หมวกกันน็อกนะครับสำหรับผม <laughs> สำหรับผมมันไม่ใช่แค่หมวกกันน็อกครับ อืม ดูขอบยางเลยขอบยางแน่นสวย ขอบยางไม่ได้ทำอะไรเขาเลย นี่ขอบยางสามสิบหกปี พี่อยู่มาได้ยังไงก่อนนะครับ ไม่แตกไม่กรอบ ไม่ร้าวไม่บิ่น อยู่ยังไงเนี่ย เออ นะครับ ดูสติกเกอร์ตัวนี้ดิ สติกเกอร์เหมือนเหมือนสติกเกอร์มาตรฐานบ้านเขาอะเนาะ อืม เออ ตัวนี้มีฝาข้าง ฝาข้างอะดูดิ โคตร retro คือแบบโอ้โห มายังไงก่อน แล้วฝาข้างอะสองฝั่งคือมีรอยไม่เท่ากันด้วยโอเคเราก็ทำกลับไปตามนั้นก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าดูกันลึกๆแล้วว่ามันจะมีโฮโลแกไอมีมี มี deep scratch อยู่นะครับ และดำก็ต้องดำแบบนี้นะครับ จบสวยถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็หายเหนื่อย อืม ดูกราฟิกที่เขาให้มากราฟิกพวกนี้ครับ มันเป็นกราฟิกเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้ว มันคือความทันสมัยของเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้วนะ คุณดูดินะครับ อืม เดี๋ยวนะ ขอโทษ ไฟมันอมเหลือง เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟ อ่ะ คุณจะได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วหมวกมันไม่เหลือง หมวกมันขาว อ่า เมื่อกี้ไฟมันเป็นดาวไลท์มันอมเหลืองไปหน่อย โทษทีนะครับ โอเค งั้นเจ้า SHOEI retro ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ